กินไหนเจ๊
อร่อย
จัดเลย
ไม่เอาได้ปะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พัทยานะครับผมวันนี้นะครับมาเที่ยวกับครอบครัวนะครับแล้วก็จะมากินปลาหมึกสดๆนะครับพอดีว่าอยากจะกินปลาหมึกสดๆมานานแล้วนะครับแต่ประเด็นอยู่ที่ว่านะครับเห็นร้านนี้ไหมครับ หมดแล้ว มาไม่ทัน
เขาบอกว่าต้องมาประมาณตีห้าไม่ใช่เหรอ
กว่าจะมาถึงก็สิบโมงแล้ว
อีกรอบหนึ่งอะบ่ายสาม
บ่ายสามไม่รู้จะได้กินเปล่า
ลองชิมเอ็นหอยได้นะจ๊ะชิมไหมเอ็นหอย
เห็นครับ
ได้ได้สองกล่อง
สักกล่องไหม
ขอชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กๆนะ
ถุงมือหั่นหอยใส่ไว้สองกล่อง
เนี่ย ชิ้นนี้เด้งมา ก็อร่อยดี
อร่อยเลียนิ้ว
อืมรสชาติบอกไม่ถูกเลยโอเคครับตอนนี้ ปลาหมึกเราไม่มีนะครับก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่าผมเริ่มหิวละเดี๋ยวกินอะไรรองท้องไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาอีกทีประมาณช่วง บ่ายสามใช่ปะบ่ายสามนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าจะมีไหมถ้าไม่มีก็มาเสียเที่ยว
เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นอีกทีนะครับขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ ก็น่ากินมาก
อะไร ไม่ได้แอบ
โอ้ไม่สนใจเลยอ่ะ
เอลเขาบอกไม่ได้แอลเลย
กะเอาแมลงสาบมาหลอกมันอ่ะ
เรารู้รู้รู้มาก
ดูดิ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนก็นะครับผมออกมารอปลาหมึกซาชิมินะครับผมก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งใช่ไหมเจ๊เดี๋ยวเขาจะมาใช่ปะเขาจะมาตรงนี้นะครับอันนี้บ้านพักผมเองนะครับตอนนี้วันนี้มาพักผ่อนกับครอบครัวนะครับมาเที่ยวนะครับวันนี้อยากกินปลาหมึกซาชิมิมานานแล้วนะครับก็เลยวันนี้ถอมาที่พัทยาเลยนะครับถ้าเดี๋ยวประมาณช่วงสามทุ่มนะครับนี่กี่โมงแล้วเจ๊ทุ่มหนึ่งอีกประมาณโอ้สองชั่วโมงเลยดีกว่า
นอนรอได้เลย
นอนรอได้เลยนะเพราะก็บรรยากาศดีมากอะเอาจริงๆนะไม่ไม่ได้มาพักผ่อนอย่างนี้แบบนานแล้วอะ
ไม่ออกกล้อง
โอ้ยรู้สึกเมื่อยอ่ะเจ๊ไม่ทักตัวเลย
นานๆจะได้พักผ่อน
อืม
มาแล้วเร็ว คิดพูด
ไปไปไหนเนี่ย
เรือมาแล้ว เรือของเรามาแล้วพอดีตอนนัด ไต้กงไว้ก็เดี๋ยวเขาจะโชว์ฝีมือสดๆขึ้นจากเรือมาอ่าโชว์สดๆเลยสามตัวสั่งไว้สาม
กว่าจะมาจะแม่งไม่อยากกินแล้วเนี่ยถ้าเดี๋ยวประมาณช่วงสามทุ่มนะ
ไหนๆมาแล้วต้องได้กินโจ
กินสามทุ่ม
เรา เดี๋ยวจะไปกินสดๆเลยท่าเรือเลย
ตัวนี้เยอะชิมแล้วนะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทเจ๊ต้องชิมแล้วแหละโจ นี่ต้องจัดแล้วแหละโจเจ๊จัดด้วยแขนเสื้อขึ้นหน่อย
นี่แหละโอ้
นี่ร้อยห้าสิบมาถึงมาถึงไต่แล้ว แต่เขาออกเรือเองด้วย นี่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 ทุกคนดูสดๆเลย
ก็ยังใหญ่
โชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
ร้อยห้าสิบบาทใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่
โอ้โหสด
ใหญ่
โชว์ต่อหน้าใหญ่กว่าหน้าไหม
ๆเดี๋ยว
ใหญ่กว่าหน้ากูอีก
หน้าเลยอ่ะ
อืม ครับเรียบร้อยครับของเราของเรา อืม นั่นนั่นแหละ อุ้ย สดสด อ่า นี่
อ๋อ
สดสดจากท่า
เอาเลยพี่ผมให้พี่หมดเลยเนี่ย
เนี่ย
หวาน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 
สุดยอดมันมันสดแต่มันก็ต้องหวานอยู่แล้ว
อันนี้นี่นี่นี่ อืมหลุดฟัน
ดูดฟันด้วย อืม
อืม
เปรี้ยวปากว่ะ แต่เขาบอกว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดนะเว้ยเขาเค็มมาอันเนี้ยตัวลองกินหนวดดู
ไปอร่อย ลองชัดๆจ้ะ
อืมหวานว่ะ อ๋อ
อย่างนี้อร่อยที่สุด
อ๋ออร่อย ขอหอยครับ
ช้า
กินหน่อยเจ๊
อร่อย
จัดเลย
ไม่เอาได้ปะ
อืม อร่อย สุดยอด
ไง
ตอนแรกก็กะว่าจะให้รีวิวธรรมดานะสักพักหนึ่งมันไม่รีวิวแล้วเจ๊มันกินไม่หยุดเลยครับน่าจะไม่พอเราสั่งไว้แล้วครับเดี๋ยวเรากินเรื่อยๆครับมีหอยหอยสังอีกเขาว่าหอยมะระหอยมะระหายากทะเลน้ำลึกสามสิบเมตรขึ้นไปปกติคนแถวนี้เขาจะเก็บไว้กินเองครับแต่ว่าไต่เขาบอกว่าโชคดีวันนี้ขาย
แกะให้
หอยมะระ
ชิม
เป็นไงบ้างรสชาติ
หนึบ
หนึบๆใช่ โอ้โห
ได้ยินเสียงเลยอ่ะตุบตุบตุบเลยอ่ะ
ได้ยินเสียง เหลือให้ลุงบ้างนะ
นี่หมึกกระดองใช่ไหม
ใช่ครับ มีกระดองมัน เอาให้ลองสองแบบนะ ครับ แบบไหนมันจะดีกว่ากัน คนชอบไม่เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
เป็นไงบ้าง
ไม่เหนียว
กรอบๆรสชาติมันคล้ายๆกันแต่ว่าต่างกัน ความกรอบ ความรู้สึกระหว่างหอยมะระหรือหอยสังกับ หมึกกระดองแล้วก็หมึกกล้วย โจให้อะไรเป็นหนึ่งสองสาม
หอยอันนี้ที่สามเลย
ที่สามเลยแล้วที่สองอ่ะ
สองเมื่อกี้เมื่อกี้หมึกอะไรนะ
หมึกกระดอง
หมึกกระดองอันที่สองไป
ก็คือหมึกกล้วยอันดับหนึ่งเลยก็คือ
ใช่ใช่ใช่มันกินแล้วมันง่ายกว่ามันนิ่มกว่า
แล้วก็หวานไหม
หวาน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 
ผิดหวังไหมที่มาวันนี้เราสองร้อยกว่ากิโลเลยจากบ้านเรามาเนี่ย ผิดหวังไหมมานอนคืนหนึ่งกับซาซิมิสดๆจาก ท่าเรือจากไต่อะ
ไม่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 
ไม่ผิดหวังเต็มสิบอะโจให้คะแนนเท่าไหร่วันเนี้ยที่มามาเจอไต่ทำให้เราทานสดๆขึ้นมาจากเรือแล้วก็ข้างหลังเราเป็นทะเลและเกาะแสมสารเนี่ย
หาไปคะแนนเลย
สิบคะแนนให้เท่าไหร่ สิบคะแนนเต็มสิบอะให้เท่าไหร่
ก็เอาไปเก้าแล้วกัน
เก้าคะแนนที่เหลืออีกคะแนนนึงคือหักจากอะไรครับ
เพราะว่านัดสามนัดนัดผมสามทุ่มผมไม่ได้กินห้าทุ่ม
อ๋อนัดสามทุ่มแต่ได้กินห้าทุ่มโอเค โอเค โอเค อย่างที่บอกแหละว่าบางทีจริงๆเราสั่งไก่ท่านหนึ่งไว้แต่ว่าไต่อะยังไม่เข้ามาฝั่งพอดีว่าโทรมาหาไต่ก็บอกเหลืออยู่สามตัวก็ให้เราแต่เขาไม่ได้ผิดนะไต่คนนึงผิดนัดเราแต่ว่าไต่ก๊อฟเขาก็ไปรับเรามาแล้วก็ให้มากินที่นี่สดๆอย่างนี้ให้สิบได้ไหมอ่ะไม่ได้ความผิดของไต่ก๊อฟอ่ะ
อ่าสิบเลย
สิบคะแนนนะก็ขอบคุณ ไต่ก๊อฟด้วยนะครับที่ที่ที่ทำให้เรามาไม่เสียเที่ยวมาจากกรุงเทพทั้งจริงๆวันนี้ไม่ได้ไม่ได้จากไต่ก๊อฟเนี่ยไม่ได้กินนะเท่ากับว่าเราเฟลตั้งแต่อยู่นาเกลือสิบแปดแล้วตอนเช้าก็ไม่ได้กินใช่ไหมหมดก็โอเคนะถือว่าได้ได้ทานก็แล้วได้นอนบรรยากาศดีๆด้วยแล้วก็นานๆทีโจจะได้ออกมาพักผ่อนนะครับก็มีอะไรฝาก เชิญชวนทุกคนมา
อืม
ลองดูไหมตามรอยไหม
ลองดูครับไอ้หมึกหมึกกล้วยอร่อย
หมึกกล้วยอร่อย
โอเคครับทุกคนถ้าว่าใครสนใจนะครับอยากกินแบบผมนะครับก็มาตามนี้ได้เลยนะครับ
ได้เลย
โอเคครับทุกคนก็ไม่ไหวแล้วครับง่วงด้วยแล้วก็ปวดหัวนิดหน่อย ก็วันนี้ได้กินปลาหมึกซาชิมิสมใจแล้วนะครับขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับไม่ไหวแล้ว เออ